ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซาวาดะกันอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะครับ คลิปนี้เป็น EP สอง ในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก สายฟรีของเรานะ มาดูกันว่าผมต้องทำอะไรนะ ซึ่งวันนี้ที่จริงแล้วก็จะมาสุ่มตั๋วแดงนั่นแหละทุกคน สุ่มตั๋วแดง หนึ่งร้อย ใบนะ นี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบสี่ ใบนะ ตัวดำมีอยู่ สี่สิบห้า นะ แล้วก็ตั๋วเหลืองอีกนิดหน่อยนะคือ หกสิบเจ็ด แล้วก็วันนี้ก็จะมีสุ่มตัวม่วงอีก สิบ ใบด้วยนะครับ สุ่มยับยับเลย เพราะว่าเราดองมาถึง ห้า วันเลยทีเดียวนะ มาดูกันว่าจะได้ตัว เอส เอส อาร์ กี่ใบ ซึ่งตอนนี้นะครับกิจกรรม อ่า เจ็ดวันของปูบอมใช่ไหม เราสุ่มไปแล้ว เจ็ดสิบ ใบนะครับ นี่สุ่มไปแล้ว เจ็ดสิบ ใบนะ วันนี้สุ่มอีก ร้อย ใบก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เผื่อแบบอีก สอง วัน ห้าสิบ ใบค่อยไปหากันอีกทีแล้วกันนะ โอเค ตรงนี้ก็ผมว่าน่าจะยังไหวอยู่นะ น่าจะ น่าจะได้อยู่นะครับ สำหรับ คลิป อี พี ที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งที่เราเล่นกันไปผมใช้เพชรนะครับในการซื้อตัวดำไป สามสิบสอง ใบนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะ มีใครซื้อตัวดำไปกี่ใบแล้วสำหรับวันที่หนึ่งนะ สำหรับคนที่เป็นสายฟรีก็จะแบบกระชั้นชิดเรื่องเวลาเรื่องเพชรเรื่องอะไรมากมายเลยนะ ส่วนคนที่เป็นสายเติมหรือว่าเติมเยอะๆหน่อยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเพชรเขาเยอะอยู่แล้ว ส่วนสายฟรีหรือสายเติมน้อยนี่เพชรเราน้อยก็ ก็ต้องบริหารให้มันถูกนะ โดยเฉพาะเรื่องเลเวลของผมนี่คือในการซื้อพลังงานช็อกโกแลตนี่ผมซื้อน้อยมากนะ บางทีห้าสิบ ซื้อเพชรห้าสิบเพชรนี่ผมก็ยังคิดมากเลยนะ ส่วนกระป๋องม่วงนี่คือยังไม่ได้แตะเลยนะทุกคน เราต้องใช้เพชรอย่างประหยัดนะฮะ ส่วนเรื่องการดูโฆษณานี่ผมบอกเลยนะ ผ่านมาห้าวันนี่ผมไม่เคยรีดูโฆษณาเลยนะ ได้อันไหนผมเอาอันนั้นนะ อย่างเช่นตรงนี้นะ เราได้เป็น อ่าเศษของทองผมก็กดรับเลยนะ ผมลองนั่งดูโฆษณาแล้วมันเสียเวลาชีวิตผมมากเลยนะ เพราะว่าอื้อหือกว่าจะเล่นแต่ละเซิร์ฟกว่าจะเล่นแต่ละเกมนี่คือใช้เวลามากนะ เพราะฉะนั้นนะเราเป็นสายฟรีแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ เล่นเท่าที่ไหวนะ บอกเลยประสบการณ์ในการเล่นเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม มัน บอกผมเยอะมากนะว่านู่นท้ายเกมถ้าเราจะเล่นจริงๆจังๆแบบไม่เติมนะท้ายเกมยังไงเราก็ไหวนะสำหรับสายฟรีก็ไหวเหมือนเดิมนะวันนี้มีคนท้าด้วยนะไลฟ์สดไปเมื่อช่วงเช้านะใครจะหนึ่งร้อยล้าน ก่อนกันนะผมบอกเลยผมไม่แพ้แน่นอนนะ หนึ่งร้อยล้านก่อนกันมีใครอยากแข่งกับผมก็คอมเมนต์ได้นะใครจะหนึ่งร้อยล้านก่อนกันเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เราเล่นยาวๆอยู่แล้วนั่นเองนะโอเคมาลุยกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ตัวละครของผมนะ ดวงดีหน่อยนะวันแรกเราได้ซอมบี้แมนมานะได้ซอมบี้แมนมา แต่ว่าคอเราก็ต้องใช้คอปูบอมอยู่เหมือนเดิมนะตัวที่เราจะเอาออกก็จะมีหน้ากากหวานกับโมเมงนะเราจะเอาโซนิกใส่กับปูบอมใส่นั่นเองนะส่วนตัวตู้ตัวแดงที่เราจะสุ่มมาถ้าเราได้ตัวดีก็จะเปลี่ยนฟูกิกับบีสคิงนะประมาณนี้ครับมาลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเค มาที่ตู้ตั๋วแดงนะครับ อ่ะเราสุ่มตั๋วเหลืองก่อนแล้วกันนะครับตั๋วเหลืองหกสิบใบนะ หกสิบใบเอาแบบ ดวงเกลือๆออกหน่อยแล้วกันนะ สุ่มตั๋วเหลืองโลแรกครับ ไป สิบใบแรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา ตัว R ตัว N เอ้ยมีตัว เอส อาร์ โผล่มาหนึ่งตัวครับใครกล้าขยับตัวฉันจะเผาให้เป็นจุนบูไฟมาแล้วนั่นเองนะ โอ้ยังไม่ได้นะบูไฟ เอามาปลด figure ครับพวกนี้นะตู้ตัวเหลืองนี่แบบถ้าได้ตัว เอส อาร์ ก็พอได้ปลด figure ตัว R ตัว N บางตัวเราก็ยังไม่มีนะเพราะว่าเรา ดองไว้มาสุ่มนะครับทำคลิปเลย เอาได้อีกตัวครับ เอส อาร์ อีกหนึ่งตัว ปึ๊บไป สามสิบใบของตั๋วเหลืองครับ สามสิบใบของตัวเหลืองจะมี เอส เอส อาร์ หรือเปล่า แล้วก็อืมได้ได้ตัวปีศาจใต้ดินนะครับตัว เอส อาร์ เฮ้ย ดวงมันเกลือจริงหรือเปล่านี่ <laughs> เราได้ตัว เอส อาร์ สามโลติดเลยนะขนาดตัวเหลืองนะแล้ว มาดูซิว่าโอเคโลที่สี่นะครับ ไม่มี เอส อาร์ แล้วก็โลที่ห้า ห้าสิบใบของตัวเหลืองกดข้ามไปเลย ค้างแบบนี้สีทองหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวใหม่หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วละก็จงเชื่อฟังดีๆ ผู้ส่งสารทะเลลึกลูกน้องราชาทะเลลึกหรือราชาซีฟู้ดนั่นเองอ่ะตัวเหลืองโลสุดท้ายนะครับหกสิบใบ หกสิบใบกดข้ามเลยแล้วกันปึ๊บสีทองหรือเปล่าเป็นไอรอนหนึ่งตัวครับแล้วก็ มีตัวใหม่หนึ่งตัวโอ้โหไม่มีสีทองครับแต่ก็ได้ตัว เอส อาร์ มาอยู่ มาเรามาลุยต่อกันที่ตัวแดงนะเราสุ่มตัวแดงครบหนึ่งร้อยใบเราจะไปตัวม่วงกันทุกคนตัวม่วงเราบอกเลยนะ เราล็อกราชาซีฟู้ดนะมันต้องได้เหมือนกันนะเซิร์ฟเวอร์หกหกสามนี่ดวงดีจัดเซิร์ฟเวอร์นี้ขอให้มันดวงดีแล้วกันนะ พูดถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะ ใครที่แบบเปิดสิบ roll แรกได้ตัวพวกโจซีนี่มีโอกาสดวงดีจัดมากมากเลยนะ ผมบอกเลย แต่เซิร์ฟเวอร์นี้ผมเปิด roll แรกได้ด้วงนะ <laughs> ได้ด้วงเหมือนเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามเลย ลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ roll แรกผ่านไปครับได้นักมายากลมาหนึ่งตัว ค่อยเอาไว้ปลด figure แล้วกัน แต่มันอยู่ชั้นสูงๆนี่นะ นักมายากลมันเข้ามาช้ากว่าเพื่อนนะ แล้วก็ได้อีกหนึ่งตัวก็เป็น Snake Man นั่นเอง โอเค มา roll ที่สามครับ สามสิบใบของตัวแดง สามสิบใบของตัวแดง กดข้ามไปเลย แล้วค้างแบบนี้บอกเลยนะครับ ตัวสีทองต้องมาแล้วหรือเปล่า ตัวสีทองมาแล้วครับ มนุษย์ได้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า <laughs> ไม่อยากอ่านเลยคำพูดนี้ เออ โอ้โห วัคซีนแมนร่างแรก อยากได้ร่างสองมากกว่านะ ได้ร่างแรกมานะครับ ก็ถือว่าดีนะถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ เราได้ตัวแดงเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ เดี๋ยวค่อยไปรับอยู่ตรงกิจกรรมแล้วกัน แล้วก็โลที่สี่ สี่สิบใบ ขอสีทองอีกหนึ่งชิ้นได้ไหม ฟุบปึ๊บ มาหรือเปล่า ราชาไม่ใช่นะ ผู้สงสาร ไปกันต่อครับ มาโลที่ห้าแล้ว ห้าสิบใบ กดไปเลย ปุ๊บ เอส อาร์ เฟด เอ้ย เอส อาร์ เฟด นะ ได้ เอส อาร์ สองตัว ราชาน่านฟ้ากับฟูเคเกานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการปลดภารกิจเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ไปกันต่อครับ ไปที่หกสิบแล้วนะ สำหรับตัวแดง กดข้ามไปเลยหนึ่งที แล้วค้างอีกหนึ่งทีครับ เป็นเจนอสมาก่อน แล้วก็สีทองมาอีกหนึ่งตัวครับ เป็นอะไร ข้าจะบทขยี้แกให้เป็นจุน ตัวละครตัวนี้คือใครเอ่ย กดไปดูซิ แล้วก็ หมัดลัวคุย
深海賊の長に
ได้ราชาซีฟู้ดมาครับ ร่างแรก อือหือ ได้ร่างแรกมา ต่อไปก็ต้องเป็นลูกแก้วแล้วหรือเปล่า มาดูกัน ได้ร่างแรกว่ะเหลืออีกสามสิบใบครับ มา โลที่เจ็ดครับ เจ็ดสิบใบ กดไปเลยหนึ่งที ปึ๊บ ค้างอีกแล้ว ฉันขำไม่ออกหรอกนะ สมายแมนครับ ฟึบ อื้อหือ ได้รูปร่างถาวรของสมายแมนด้วย เดี๋ยวเราไปใส่กัน ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ ได้สมายแมนมาครับ อีกยี่สิบใบ อีกยี่สิบใบครับผม กด ข้ามไปหนึ่งทีค้างอีกแล้ว หรือว่าสีทองจะมาหรือเปล่า สีทองมาอีกแล้วครับ โอ้โห ได้สามทอง ภายใต้ผล พลังจิตอันทรงพลัง อื้อหือ แรงโน้มถ่วง เกลิวกันชุบร่างแรกว่ะ อื ไง
私の強大すぎる原動力をもってすれば。
ถือว่า ถือว่ายังไงดี <laughs> สามทองของเรานี่ ได้ดีแค่ราชาซีฟู้ดตัวเดียวนะ ราชาซีฟู้ดเราจะเอาไปทำอีกาสนายได้ อีกหนึ่งทีดิ มาไหม ไม่มานะ เพราะว่าไม่ค้าง ได้หน้ากากหวานมาหนึ่งตัวครับ โอเค เรามารับกิจกรรมดีกว่าครับ รับไปเลย รับไปเลยปึ๊บ ตัวแดงสามใบจุกๆไป ตัวแดงสามใบจุกๆไปครับ แล้วก็กิจกรรมได้ตัวม่วงมาห้าใบ เอ้ย ตัวม่วงมาสิบเลยเหรอ เป็นสิบห้าครับ ตรงนี้อีกสิบใบ มา แล้วกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะ เราจะได้ตัวม่วงอีกสิบใบนะครับ รอดูเลยวันที่หกนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตัวม่วงสิบใบแรกก่อนนะ อ่ะ อีกสิบใบของตัวแดง ก็จะครบหนึ่งร้อยใบของวันนี้พอดีนะทุกคน ครบพอดีครับ มากดข้ามไปเลย ไม่น่าจะมีอะไร หนึ่งร้อยตัวแดงของเรา อือหือ มา เรามาเอาอีกาสนายดีกว่าครับ ราชาซีฟู้ดของเรา วันนี้มีอัศวินจักรกลด้วยนะ มีใครสุ่มแล้วหรือยัง หรือว่ามาพรุ่งเมื่อวานนะ น่าจะมาเมื่อวาน เราล็อกเลยครับ อีกาสนาย มา เราสุ่มไปแล้วนะสองใบ อีกสักหน่อยแล้วกัน อีกสักหน่อยแล้วกัน กดข้ามแบบที่เผลอ กดข้ามแบบที่เผลอ ปุ๊บ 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 อือหือ ฉันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นโจซีร่างแรก ร่าง เอส อาร์ อื้อหือ ไม่ออกว่ะทุกคน ฮ่าย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ดวงเกลือตามระเบียบนะครับ ดวงเกลือธรรมดานะครับ <laughs> มาดูผลประกอบการของเรานะ ตอนนี้อีกาสนายนะ เรามีร่างแรกร่วง ร่างแรกของราชานะครับ ราชาใต้ดินด้วยนะ
私は人間
เราจะเอาอะไรก็ได้นะ ถ้ามันออกนะ ถ้ามันออกเราลืเรามีตัวร่างแรกอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นด้วง ราชาใต้ดิน ราชาซีฟู้ด ราชาใต้ดินนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันที่ห้านะ มาอัปเดตพลังกันเล็กน้อยดีกว่าครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งเข้าไปถึงไหนแล้ว ส่วนมากเขาเลเวลสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วนะ สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะ พลังนี่คือสี่แสนห้าแล้วนะ ห่างกับเราประมาณห้าเท่า <laughs> โอเค กิวยังอยู่กิวตองหกนะ กิวอยู่อันดับแปดนะ ใครอยากเล่นด้วยกันก็มาอยู่กิวตองหกได้นะครับทุกคน ผมเป็นรองกิวด้วย <laughs> นั่นเองนะ โอเค เหลืออีกกี่ใบทุกคน เหลืออีก อีกห้าสิบใบนะเราจะได้ปุ่มบอมกับอีกสองวันน่าจะได้นะทำขาดอยู่อีกก็จะได้อีกสามใบตรงนี้นะ สามใบตรงนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะได้อีกหกใบอยู่ตรงนี้นะ น่าจะซื้อไม่เยอะนะคิดว่าอย่างน้อยๆก็สามสิบใบ นะอย่างน้อยๆก็สามสิบใบสามพันกว่าเพชรนะค่อยเก็บซื้อและอีกขาดอีกตรงนี้ด้วยนะเรายังไม่ได้ซื้อตรงนี้อีกหนึ่งแพ็ค ตรงนี้อีกหนึ่งแพ็คเดี๋ยวเราซื้อนะครับจำเป็นต้องซื้อ ตรงโซนิกก็เหมือนกันนะวันที่หนึ่งกับวันที่สองแพ็คตรงนี้ก็คุ้มเหมือนกัน แล้วก็มีร้านค้าลึกลับนะที่เราจะเป็นจะต้องซื้อนะถ้ามีตัวแดงขึ้นมานะมันราคาถูกกว่าปกติยังไงก็ต้องซื้อให้ครบนะ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันที่ห้านะครับอย่างน้อยๆก็เวลสี่สิบแล้วก็ฟาร์มของม่วงนะรอระยะยาวนะสัก เกือบเดือนนะ น่าจะรู้ผลว่า ไอ ดี เราจะไปต่อยังไง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ